เอออะไร
ก็ ก็สวัสดีทุกคนนะครับหลังจาก ทุกคนก็อยู่กับผมช่อง Vanilla Cafe นะครับกับคุณบอลนะครับ
นั่นไงกว่าแล้วมึงจะชัด
ทำไมคุณบอลทำไม แล้วคลิปนี้นะครับ ก็เป็นคลิปชดเชยแล้วกันที่ผมไม่ได้มาอัดคลิปนะครับเพราะผมจะไปสอบนะครับผม นะทุกคนก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับ เอ่อ are you understand? Okay, I guess you understand.
เฮ้ย ภาพอีเวนต์ไปไหนวะภาพอีเวนต์ summer มึงหายไปไหน
No คุณบอล คุณบอลจะคุมผมทำไม กดไลค์กด subscribe ช่องบอดี้ละคาเฟ่ด้วยนะครับ
ภาพ ไม่ใช่กูหาภาพอีเวนต์ summer เนี่ย อยู่
อย่าคุณบอล นี่แล้วก็ เดี๋ยวผมจะพยายามทำตาม request นะครับผมนะ ก็ขอแค่กดติดตามกับกดไลค์หน่อยก็แล้วกันนะ ให้ถึงหนึ่งพันทั้ง sub แล้วก็ทั้งไลค์ ผมขอสัญญาเลยว่าผมจะคอสแน่นอน
เอ้ย เออเดี๋ยวกูจะบอกอย่างนึงนะกูก็จะคอสเพลย์เหมือนกัน
ผมไม่ขัดคำนะ ผมไม่ขัดคำนะ ผมไม่ขัดคำแน่นอน คุณผู้ชมต้องเชื่อผม
มาเรามาแต่งเรามาเป็นคู่เกย์กันดีกว่า
เฮ้ยคู่เกย์โอ้ย นี่นะคุณคุณบอลได้รูปบัตรทอง บัตรทองโนโนมิ วี สอง
วีสามต้องมีอ่ะ วีสี่ต้องหา
มีสีดำอ่ะ ไอ้ผมจะไม่เป็นคู่เกย์กับคุณวันเด็ดขาด
ถ้าใครอยากเห็นผมเป็นคู่เกย์กับคุณไวลาก็ฝากกดไลค์ดีด้วยนะครับ
ช่วยช่วยวันนี้ลาด้วยครับ เดี๋ยวเราจะโดนเกย์แล้ว ก็ในเคปแฟนตาซีนะ ก็
มึงเชื่อมึง เออคุณเชื่อไหมว่าคุณคุณไวลาบอกว่าคุยคุยเหี้ยอะไรกันเนี่ย
จริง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  ก็คลิปแคปแฟนตาซีนะครับผมก็กะว่าจะกลับมาทำในรอบหลายเดือนหรือหลายวันนะ ที่ผมไม่ค่อยได้มา
กลับไปเรียนทุก คุณกลับไปเรียนเถอะ
ใครอยากให้ผมอัดคลิปพิมพ์ว่าวานิลาสุดสวย แต่ไม่อยากเป็นคู่เกย์กับคุณบอลมาได้เลยนะครับผม คอมเมนต์มานะ
เฮ้ย
พิมพ์พิมพ์บอกว่าวานิลาสุดสวย แล้วไม่อยากเป็นคู่เกย์กับคุณบอลเดี๋ยวผมจะอัดคลิปเลย เข้าใจนะคุณผู้ชมนะ
โอ้ย ไอ้
ทำไมต้องไม่อะคุณบอล ทำไม
กูก็ไม่ อะไรของมึง
<laughs>
กูหาข้อมูลอยู่เนี่ย
ก็ช่องของผมนะก็จะมีการเล่นภาษาอังกฤษเล่นภาษาญี่ปุ่นบ้างนะแต่ว่า ช่วงนี้คือภาษาญี่ปุ่นผมเนี่ยยังไม่ค่อยคล่องที่จะพอทำคลิปได้นะครับ ยังพูดได้แค่พื้นพื้นฐานพื้นฐานอยู่ ก็ยังไม่ professional หรอกครับ ก็ไม่ perfect ขนาดนั้น
เอ อ ถ้าใครอยากรู้ข้อมูลดีๆก็ อย่าลืมมากดติดตามช่องผมด้วยนะครับ
<laughs> ช่วยผมด้วย <laughs> ผมโดนเปิดตำแหน่งแน่เลย
ฉันน่ะ ฉันน่ะมีที่อยู่ของแกไงล่ะ
ไม่
ใครอยากรู้อ่ะ
โด อย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้ทำได้ไงเรา
ส่งมาที่ที่จอ คุณวินบอกมึงนั่งทำอะไรกันอยู่เนี่ย
จริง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  ก็แพทหนึ่งจุดเก้านะเราก็ แพทหนึ่งจุดเก้านะ สงสัยในแพทหนึ่งจุดเก้านะครับจะเป็น damage สะสมหมดเลยนะครับผม เท่าที่ผมไปดู in game แล้วนะ
อินเกม เอสเอส
และ in in game นะครับผม ก็จะ มีมารีนนะครับเป็นตัวแบกของเซิร์ฟเวอร์เอ้ยไม่ใช่ ตัวตัวครับพอดีว่าผมก็แสบคอแล้วก็ลืมลืมหายหายอยู่นะ อาการก็ยังไม่ค่อยหายดีสักเท่าไหร่นะ
สงสัยว่านายจะไปตามฝนมานะ
ก็ ไม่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 ฝนพิรุณนำโชค
สนใจให้ผมให้ผมให้ผมเช็ดตัวให้หรือเปล่าครับ
นำโชคร้ายมาสิไม่แปลก นำโชคร้ายมาน่ะสิไม่แปลก
เออ ถ้าใคร อยากเห็นผมกับคุณเวลาอาบน้ำด้วยกันนะก็กดไลค์เยอะๆครับจะได้
โด ไม่เอานะช่วยผมด้วย
เห็นช้างด้วยกันอ่ะช้างอ่ะช้าง
ช้างกับช้าง วายวงกลมนั้นผมจะไม่ให้คุณบอลเอาให้ได้หรอก
กูอย่ามาปี้กูจะไว้กูอายเขา กูอาย กูว่ามีคนคอมเมนต์แน่เลยไอ้ลาด
แบบเป็นคุกเก้เลย ก็เป็น หนึ่งจุดเก้า นะครับ ก็มีมารีเป็นตัวแบกของแพทนี้นะครับผม เป็นการเพิ่ม damage สะสมนะ แล้วก็แอนนานะครับ สำหรับคนที่อยากสุ่มนะครับ หรือคนจะบ้าคลั่งเหมือนคุณบอลนะครับ ครับ หยิบ หยิบบัตรทองมาลูดนะครับ ผม ผมไม่ได้ดำ <laughs> แต่นี้คุณบอลคลั่งมากครับ
กูว่าแม่ง กูว่าแม่งมีคนเอาไปทำตามตัวเลยไม่ใช่กูแน่นอนเลย
นี่ใช่คือผมหนึ่ง
โอเคหาเจอแล้วภาพ summer โอเค patch note กูครบแล้ว
เห็นดครบเลย
ทำเสร็จสักที
ก็ สำหรับคนที่อยากสุ่มแอนนานะ ก็ ถ้าอวยจริงๆนะครับ ศูนย์ดาวก็โอเคแล้วครับผม ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยครับผม ส่วนใหญ่ก็จะมีมาริกับด็อกเตอร์เฮลกานะที่เขาใช้กันอยู่
เอาซะสวย
นะ เดี๋ยวเราเรียกสั้นๆว่าเป็นตัวติด meta ส่วนสำหรับเจ้าสัวหรือคนที่อยากเป็นเหมือนคุณบอลทุกท่านนะครับ เอาเหมือนเหมือนเอาบัตรบัตรทองนะครับมาลูด มาลูดรีดตู้นะครับ รีดรีดตู้นะครับ
นี่ดูอีกแล้ว
รีดตู้
โอเค เสร็จแล้ว
เพราะว่าถ้าผมเปลี่ยนโปรไฟล์ในนี้ก็ ไม่ไม่ต้องคิดว่ามันแปลกๆนะครับ
อ่ะ
ผมแค่อยากตั้งไว้เฉยๆอ่ะ
โอเค น่าจะทำเสร็จแล้วอืม
ก็ตอนนี้
โอเค รวมรวมเสร็จแล้ว เสร็จสักที patch note เดี๋ยวตั้งชื่อก่อน อีเวนต์ครบรอบหนึ่งปีทำเสร็จแล้ว
ผม comeback แล้ว นี่นะก็จะให้เห็นตัวจริงไปเลยนะครับ ถึงแม้มันจะยังไม่สามสิบ sub ก็ตามเถอะ
เอ๊ะ
มันจะเต้นอะไรที่มีประโยชน์บ้าง
ถ้าเกิด
จริงๆอะ นี่นี่นี่คือผมเองนะ ผมผมเองเข้าใจไหม
ไม่เตรียมตัวอีกเหรอ
ก็ ก็
พอมึงพอมึงบอกว่ามึงคุยกับใครอะ
ก็ เอ้ย เดี๋ยว เอาไว้เอาไว้เอา
อ้าวเงียบ เงียบ
นี่ก็จะเป็นตัวผมในปัจจุบันนะครับผม อ่ะ
โอเคน่าจะทำเสร็จละ
ก็แบบ เต้นท่ามิดทูแมน แต่ใครไม่รู้นะ มันจะเป็นมีมนึง
อืมน่าจะทำประมาณนี้น่าจะเสร็จแล้วแหละ
เด็กเขาชอบเต้นกันเยอะ ผมเองก็อยากเต้นบ้างอ่ะ
อือฮึ
ผมเองก็อยากเต้นบ้าง แต่ผมไม่รู้ว่าจะเต้นได้ป่ะ
โอเค
ผม ผมไม่รู้ว่าจะเต้นได้หรือเปล่านะ นี่คือ ผมก็นั่นแหละ ถ้าเขาเป็นผู้หญิงก็ต้องทำใจนะครับ นี่นะนี่นะเป็น คนที่ผมชี้อยู่ก็จะเป็นคุณบอลนะ ก็นักข้างตู้นะครับ รีดตู้หมดเลย
ไอ้ปุ๊
ก็สำหรับวันนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องวันนี้ละคาเฟ่ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้
ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดติดไลค์เยอะๆครับ
ช่องวันนี้ละคาเฟ่นะครับกับช่องคุณบอล นะครับผม ก็คืออนิเมะบอลทีวีนั่นแหละ ก็อย่าลืม
เอ้ย
ตามกด ไลค์กดแชร์กด subscribe กันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ก็
อย่า
ผมต้อง
มึงอย่ามากดติดไลค์กูนะเว้ย
ลาลาตัวแล้วก็ ไม่อยากคอสเพลย์แล้ว ก็สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ